นี่
แล่ยิบซ้ำ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องไอโบ
เอาอีกแล้วถ่าย video
เรามาทำงานกัน
เฮ้อ no no no
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ เด็กหญิงคะนึงนุชแพงศรีเพื่อนๆเรียกว่าชื่อน้ำค่ะ
เพราะว่าคะนึงนุชบุญสุข และชอบเรียกแทนชื่อตัวเองว่า
มีเพื่อนชื่อเตี้ย
น้องน้ำน้องน้
ชื่อใหญ่ชื่อหยอง ชื่อจอย น้ำเป็นชื่อที่ดูดีที่สุด
อีเน่ามันชื่ออีเน่า มันโกหกมันไม่ใช่น้ำมันชื่ออีเน่า
มันได้อารมณ์มากเลย
อีหยังวะ
ำนี่เดี๋ยว
ไหนไหนไหนชี้ใหม่ดิ
นี่นี่ เขาเรียกว่าวันแพ็คค่ะ
ไอโบเซ็กซี่มากเลยตอนนี้ เออ
เออ
แล้วแบบนั่งไปนั่งมา
อู้ สูกูกับอยู่กับสูเนาะ
กระดุม ปรีออกมา
กูกับถอดแม่งเลย
ขันอยู่กับผู้บ่าวนะบอก คำแมวจนมาโต๊ดอยากออก คำแมวอยู่สิ มันบอกเขายางตอนแรกเขานอนอยู่เตียงกับเพื่อนกับเพลได้ บอกเขายางไม่แกก็เริ่มคำแมว
โอ้โห
เริ่มอยากโต๊ดออก อันนี้ประสบการณ์โดยตรงของเจ้าของเองบ้าเหรอกูไม่ได้คำแมวหรอกกูไม่มีพุง
สู บักกว่าก็มาถ่าย
เป็นเพลงรักท้องป่อง
ซูลาแมนบักฮานี่ก็ซื้อแม่มันเนี่ย ลาเซียม
บอกแล้วว่าพาราเซตามอล ตึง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  นี่เข้าสมุดอ่านหนังสือตั้งใจมาก
กล้องหน้าบ่มีแฟลชบ่เหรอ
โอ้โห โอ้ยถ้ามีแฟนมันก็ดีแล้วเนาะ
โอ้ยไม่มีเขาไม่มีเขา
เออ
เอออย่ากดตัดซะล่ะ กี่นาทีแล้วล่ะ
ผู้ใดนั่น
คนงาม
เอาใช่บ่
มาพร้อมกับหนังสือ เอ้าไปใส่แล้วอ่ะ
เขาออกมาด่าด้วย
นี่ดูดิ อ่านแล้วไม่เคยเรียนเก่งขึ้นเลยเขา
อ่านไม่ออกค่ะ
อ่านไม่จบ เห็นคนสวยไหม
ไม่เห็นอะ <laughs> ไม่เห็นคนสวยอะ
โบนับว่าเขา
ลอยลงไปจมโดดโดด
โดดแล้วไปนะไปตายสั่นใช่นะโดดเลย บ่ให้น้ำดอก ไปกิน
อะเดี๋ยว
กับพ่อปลา
ก็บอกว่าอยู่เซ่ก็บอกซะไว้
เฮ้ยเขาเจอร้าน
เอางานสวนมีกับพ่อปลาได้ล่ะ
ไอ้นั่นน่ะ
บ้านกูบ่มี
ร้านก๋วยจั๊บอยู่วารินเอ้ยไม่
อุ้ยบ้านเมืองบ้านนอก
บ้าน
ในเมือง ร้านก๋วยจั๊บอยู่ตรงแถวแถวโรงเรียนน้ำพุนะอร่อยอร่อย เป็นร้านก๋วยจั๊บ มันชื่อร้านก๋วยจั๊บว่าก๋วยจั๊บอุบล
รู้จักแล้วรู้จักแล้วใกล้ธนาคารกะ
มันมีรูปด้วย
ใกล้ธนาคารกสิกร
เออแถวแถวแถวนั่นแหละ อร่อยอ่ะ นี่เราทำอะไรกันอยู่
คืออัน
โทรแม่งเล่นดีไหมวะอยากถามแบบเออพี่คะ
อ่าทำทำทำ
คอนโดพี่มันอยู่ใกล้ดอนเมืองขนาดไหนคะ
อีนี่ เฮ็ดไห้ก็อันน่ะบ่มึงอิหยังก็เฮ็ดอันเฮาเฮ็ดหยังนะวิชา
อัน
วิชานั่นนะคะวิชาทัวร์โอที่เราถามอยู่อะไร
ทัวโอ มาจากเมจิกทัว
ไม่จริงตัวแพ้ไปแม่งไม่เป็นละ
ขอหอด
อะไรกันอ่ะ
มันอยู่
จะจี้สาวเลยนะวะ
มึง กูยังเป็นคนบาจีอยู่แค่ตัวกูมาทางค้าใส่
นี่มึงอันนี้ใกล้ไหมอ๋อ
อ่ะ
ได้เบอร์มาเลย
มันชื่อนี่อันนี้สนามบินดอนเมืองข้ามถนนไป
ซูมวงซูมซูม
แบมบ่เอาแบบผ่านถนนนะกลัว
หิวข้าวอะทำกับข้าวให้กิน
มันไม่มีฝั่งนี้น่ะ
อู้ซีเมนต์น้ำมัน
แบมบ่เอาแบบผ่านถนนนะ
ไม่กินก็ได้
กูไม่อยากเอาแบบข้ามถนน
แต่กู
ไปซื้อ
นะ
ก็ไม่พามึงไปทำไม่ทันหรอก
ได้หรอ
กูย่าน
เดี๋ยว
อันนี้เราก็เริ่มทำงานกัน
มันต้องว่าหลังสนามบินดอนเมืองข้างในเนี่ยกูพิมพ์ใหม่
แต่ละคนมีมุมของตัวเอง
บอเหลือ
เสริมสวย
อุ้ยอะไรอะไรนี่เออทำให้แฟน
อุ้ยไวรัสระบาดอีฮานี่
เล่นคอม
อ๋อเปล่าเปล่ามันเป็น
มึงได้
ถ่ายรูป
โปรแกรมเปิดไอ้นี่เฉยๆทิ้งไว้แป๊บนึงเดี๋ยวมันก็เปิด
และ
โอ้ยใช้ไม่
นอน
กูบอกแล้วว่ามึงไปใส่ของมันล้ำสมัยเป็นแนวนี้
เป็น
แป๊บนึงนั่นน่ะมันมาแล้ว
อะไรทำไมกูไม่ได้ถ่ายแล้ว
พูดชื่อ Windows มันสิตัวเองพูดชื่อ Windows มันสิ
Windows 8ค่ะ
ไม่
เฮ้ย
ภาษาอังกฤษ
ได้ถ่ายเด้อมาสอความในบ้านนอก
ไม่รู้ว่าทำไม
Windows 8
Windows 8ค่ะไม่ใช่ Windows 8
โอ้ Windows 8
เอายุบลงจากไหนนี่พี่น้องประเทศไทย
ไม่รู้ทำไม่เป็นโมแกก็โม้มันดิ
อุ้ยเอาเรื่องหน้า
เลื่อนลงเฉยๆแกก็เลื่อนลงทำไม
ทำไม่เป็นวะ มูฟมูฟมูฟอ่ะเลยมูฟอ่ะ
ไม่แต่ว่ามันออกไปจากตรงนี้
แกไปอยู่ตรงนู้นเอาไปชี้ตรงนู้น
เขาก็ต้องเปิดประตูมาด่าสูหรอ
เอออย่าปากสู
อ๋อ
กระเทยแห่งหลายอยู่
ได้ยังเออได้แล้วเดี๋ยวบินมอ
มาด่าสุเด้อกูบ่จีบ
ด่ากับยานะกูมาเทือเดียวนี่ละ
ซุเมื่อแล้วกูเนี่ย
โอ้ยมาหามันรอให้กู
อีเตียนมึงเอากูไหนมานี่
เฮ้ย
กระตายเว้ย
หลังสนามบินดอนเมือง
เสียงอะไรฮะ
เดี๋ยวมันชอบเสียลูก
หมดเงียบ
โอ้ยคิดถึงมาม่าอยากกินมาม่าจัง
ไอ้แบบมันจะกินจอคอม
แบบ
คิดหอนมามาอยู่ในตู้เนี่ย
เคยเห็นน้องทำงานจนแบบเอาหัวโขกคอมแล้วแบบเลือดกระเด็น
ใช่คิดถึงมาม่าเพราะว่าเขาอุตส่าห์ซื้อเห็ดมาตั้งเยอะเนี่ย
อืม
ซื้อเห็ดมาตั้งสองห่อ
ไปกินห้อง แนบ
แล้วก็
ไปกินปาร์ตี้ต้มมาม่า
มีไข่ด้วยตั้งฟองหนึ่งเนี่ย
ตีต้มมาม่า
สิปาติตั้งเถื่อต้มมาม่าเบิ่งหนังหนากินต้มมาม่าบ่
มีไข่ตั้งฟอง
ก็เฮ็ดจังไดล่ะปกติก็กินแต่อาหารแล้วรู้อยู่ภัตตาคารบ่ค่อยได้กินอีหยังแบบนี้ก็นานๆที
เป็น
อ่ายกตัวอย่างอาหารหรูๆอย่างเช่น
เวลากินแต่ก็บ่ค่อยอยากกินปานใด
อาหารร้านหรือ
ฮะ
อาหารหรูๆอย่างเช่น
ก็
ตะบง
กับอะไรนะหูฉลามน้ำแดงอะไรประมาณนี้
อันอีหยังมึงนี่ มึงอันนั้นคาเวียร์
อะไร
ไข่ปลาคาเวียร์ไข่ปลาคาเวียร์ที่จริงไม่ได้มาจากปลาที่ชื่อคาเวียร์นะคะมันชื่อปลา
ที่มันเป็นตัวยาว
อะไรสักอย่างหนึ่งเอสโปโตเดสอะไรนี่แหละ
ไอ้ปวด
เมื่อคืนเราดูสารคดีปลาแซลมอน
ปลาสเตอร์เจียนมันชื่อปลาสเตอร์เจียน
เออปลาสเตอร์เจียนอะไรนี่แหละ
ปลาแซลมอนมันจะวางไข่อยู่ที่ริมน้ำ
ไม่เชื่อว่าตัวหัวมัน
โลลำธาร
ๆหน้าตาเป็นไง
แล้วทีนี้ปลาแซลมอน
หน้าตาเหมือนอย่างนี้ค่ะหัวป่วยเนี่ยค่ะ
แล้วทีนี้ปลาแซลมอนพอมันวางไข่แล้วมันก็จะเสียสละชีวิตตายตายแล้วเมื่อคืนเราเห็นปลาแซลมอนผสมพันธุ์กันด้วยเออ
สนุกไหม
มันฉันอยากเกิดเป็นปลาแซลมอน <laughs> แล้วทีนี้มันจะสละชีวิตตัวมันก็จะ
นี่มันจริงจังมากเลย
มีคน
มันเกิดชาติหน้ามันเป็นอะไรเหรอคะ
เกิดเป็นกูเนี่ย
เกิดเป็นหัวป่วยแบบนี้เหรอคะ
น่าสงสารมันว่ะอย่าให้มันเกิดเลยดีกว่า
หัวควาย
แมนแบบมึงบอกถูกใจกูแห้งถ้าเกิดมาขนาดคืออีเตี๋ยจะเกิดเถอะ
โอ้ยหมอแมว
ศูนย์พันเนี่ย
อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเราจะทำงานต่อละ
โอ้โหยัง
เดี๋ยวลง
บายบาย
ต้นสืบต้นเผยแพร่นะจ๊ะ
โบกมือสิ
บ๊ายบาย
ไปแล้ว